รวมดาวแนวทางมหาเฮงงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆสี่เจ็ดห้าตามต่องวดนี้ไผบ่ได้เบิ่งถือว่าพลาดครับแนวทางสิบหกเดือนเก้าหกสี่ สวัสดีครับพบกับผู้บ่าวลีโอ Channel คือเก่าครับผมประจำวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม พบกันเป็นประจำครับคลิปสดทุกมื้อครับผม กามื้อนี้ แอดก็มีแนวทางมหาเฮงมาฝากคือเก่าครับผม แนวทางมหาเฮงนะครับเด้อมื้อนี้ก็ เป็นก็ เดือนเก้าครับให้เก้านาเก้าไกลก้าวไปที่พบสิ่งที่ดีๆเด้อครับเด้อ มื้อนี้วันดีวัน รวยครับขอให้รวยทรัพย์รับทรัพย์นั่งนับรับเงินล้านกันทั่วหน้าสาธุครับเอามาพบกับ แนวทางกันเลยครับผมแนวทางแรกไปพบกับน้องสมัยครับผม น้องสมัยครับน้องสมัย น้องสมัยสายชอครับชุดลางครับ มีเลขบ่กี่ตัวครับมีเลขทั้งเบิดห้าตัวครับผม มีสี่หก หนึ่งหกครับ หนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่ สี่สามครับ กะเลขก็ตรงใจกันอยู่ด้วยครับตัวหนึ่งครับสี่หกครับหกสี่เลขที่แอดมาร์กด้วยครับเด้อ บัดนี้กะไปเบิ่งต่อครับ ชุดประหยัดงบเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็เป็นใบสมนะครับยายแล่ครับ กลุ่มหวยเงินเทวดานะครับเด้อ ก็ให้มาสามหางครับบ่หลายครับสามหาง เลขก็มีแค่ สามเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเก้าครับเลขสามหางครับบ่หลายครับชุดประหยัดงบครับจัดไปครับผมลอตเตอรี่ใบหนึ่งสองใบครับ บัดนี้มาเบิ่งต่ออีกครับมีหลายเลยครับมื้อนี้ ต่อกันที่แอดตุ้ยครับผมเลขเพิ่นครับ เพิ่นมีทั้งเลข เด่นและก็เลขรองนะครับเด้อ แนวทางของเพิ่นครับวันที่สิบหกเดือนเก้าหกสี่นี่ครับ เลขเด่นของเพิ่นครับเพิ่นให้มาแค่ชุดสามตัวนะครับ เลขเด่นก็มีสี่ห้าหกครับ สี่ห้าหก เลขรองก็สี่สองหกครับเลขโอ้รู้สึกว่าสิตรงกันนะครับสี่สองหก หกสองสี่นี่สองหกสี่นี่ก็แอดก็มักครับ แล้วก็สี่ห้าเก้าครับเลขเด่นของเพิ่นที่ให้มาครับแล้วก็ สี่หนึ่งเก้าครับ แล้วก็มีเก้าห้าหกครับ เก้าห้าหกแล้วก็ เก้าหนึ่งหกครับ แล้วก็ไม่อีกครับเก้าสี่หกครับตัวเด่นของเพิ่นครับ แล้วก็สองหนึ่งเก้าครับผม ถามว่าแอดมักตัวใดวะที่ครับ แอดก็มัก หกสี่คือเก่าล่ะครับเลข ก็มีเลขสามตัวที่มักของเพิ่นก็คือ สี่สองหกนี่แหละครับ หรือว่าสองหกสี่ครับ ให้แอดเลือกแอดก็เลือกตัวนี้แหละครับ ก็ลองไปหาเบิ่งครับผมแนวทางตัวนี้ครับผม มาเบิ่งต่ออีกครับมื้อนี้แอดนำมาให้หลายแห่งครับมื้อนี้ครับมาเบิ่งกันต่อเลยครับผมเอาต่ออีกครับบัดนี้เป็นหวยรัฐเด้อครับ หวยรัฐครับแนวทางสิบหกเดือนเก้าหกสี่คือเก่าแล้วครับผม กะ มีแค่ชุดสองตัวนะครับเด้อของเพิ่นนะครับหวยรัฐ ฟังกันครับเด่นกะสี่หนึ่งครับ ร่องกะสี่สี่ครับ แล้วกะสี่สองครับ อีกร่องเพิ่นก็มีเจ็ดหนึ่งครับกับหกหนึ่ง เลขเด่นเพิ่นอีกกะหกสี่ครับ แล้วก็เจ็ดสองครับ แล้วก็ หกสองครับเจ็ดสี่ครับ บอกเพิ่นบอกให้เรียนสี่ครับเรียนสี่ร่องสองครับ เรียนสี่ครับ เรียนแล้วล่มบ่ต้องลุกครับสี่ครับ ให้แอดเลือกแอดกลับมาคือเก่าแล้วครับหกสี่ตัวแม่นแนวทางมาคือคือกันเบิดครับ ทุกสำนักครับมาคล้ายๆกันเบิดเลยครับผมให้แอดเลือกเลือกก็เลือกหกสี่นี่แหละครับมากแห้งครับหกสี่งวดนี้ครับหกสี่ ก็จังใดก็พิจารณาฟังกันเอาเด้อครับเด้อเอาไปเบิ่งต่อครับมื้อนี้หลายแห้งครับเลขครับมื้อนี้เอากันอีกครับ บัดนี้เป็นชุด สามตัวตรงนะครับ รอตัดนะครับ เป็นชุดสามตัวตรงครับ ก็ เลขตัวเรียกมาเลยครับฟังเลยครับสองหนึ่งหกครับ สามหนึ่งหกครับ แล้วก็สี่หนึ่งหกครับ เก้าหนึ่งหกครับ แล้วก็แถวสองครับสองสองหกครับผม สามสองหกแล้วก็สี่สองหก เก้าสองหก แถวสามก็สองสี่หกครับ สามสี่หก สี่สี่หกครับเก้าสี่หกแล้วก็ แถวสี่สี่ก็สองแปดหกครับสามแปดหกครับ แล้วก็สี่แปดหกครับเก้าแปดหกครับ แล้วก็สองเก้าหกครับ แล้วก็สามเก้าหกครับสี่เก้าหกเก้าเก้าหกครับผม จุดสองตัวมันก็ตัดมาให้หนึ่งหกสองหกสี่หกแปดหก โอ้ยตรงกันคือเก่าครับแอดกันมาหกสี่คือเก่าครับผมจัดไปครับไปหาร่องเอาเบิ้งครับผมโอ้หลายครับวันนี้ครับมาไปเบิ้งกันต่ออีกครับผมเอาต่อกันอีกครับบันนี้เป็น เหนือใต้นะครับเหนือใต้ครับ เป็นชุดสามตัวครับโดยรันครับผม ก็ เลขสามตัวครับจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกครับ มีอยู่หกชุดครับ ก็ตัวแรกก็ศูนย์หกเจ็ดครับผม ศูนย์หกเจ็ด แล้วก็เก้าหกเจ็ดครับ แล้วก็เป็นห้าหกแปดโอ้รู้สึกว่าห้าหกแปดนี่สิตรงเลขแอดที่ของวดว่าหันนะครับขอกับ เมตานี่พุดกลางตัวนะครับก็แอดมากครับตัวนี้ยังตามอยู่ครับซื้อเบอร์ทองติดไว้แล้วครับห้าหกแปด แล้วก็เจ็ดหกแปดครับ เจ็ดหกแปดแล้วก็สามหนึ่งศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์ครับ สองตัวก็มีห้าหกห้าแปดหกแปดครับ ก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่แนวทางกันเบิ่งนะครับเด้อ เลือกเบิ่งค่อยๆซื้อครับ เอา มาเบิ่งต่ออีกครับโอ้หลายครับมื้อนี้ผมเอาจัดมาให้เต็มๆเลยครับเอาต่อกันอีกครับผม เป็นหวยซ่องคำนวณนะครับ เป็นเลขหวยซ่องหวยคำนวณครับ เลขเด่นก็ให้มาซ้ำนี่แหละครับซ้ำที่เห็นนี่แหละครับ ชุดสามตัวตัวเดียวแข็งๆครับ สองตัวก็มีซ้ำที่เห็นนี่แหละครับผม สามตัวกับหาที่หนึ่งสองตัวกับสี่หนึ่งสี่สองครับจัดไปครับ ไปหาเลือกเอาเด้อครับเด้อลอตเตอรี่เด้อครับเด้อเอา ต่อกันอีกครับผมโอ้ยหลายครับเอาอันนี้ก็เป็นชุดสุดท้ายแล้วเด้อครับเด้อกาบหลายครับของนาค่าครับ ล่างหกครับเน้นล่างอย่างเดียวครับผมของเพื่อนผู้นี้ครับ กะ ฟันหกมาให้ครับ ฟันหกมาให้ตัวเดียวครับก็มีสองตัวกับสองหกกับสามหกครับผม ก็ งามครับงามงามเลขหก ก็ลองไปหาซื้อหาเอียงกันเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ก็นี่แหละครับชุดสุดท้ายกับสองหกสามหกก็ ลองเบิ่งครับผม ก็ บัดนี้ก็ เบิดเอาเนาะครับเนาะแอดให้ไปหลายชุดแล้วก็จากการวิเคราะห์แล้วแอดก็มัก หกสี่นะครับก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับเด้อก็เป็นเพียงแค่แนวทางแอดก็บ่ได้สนับสนุนให้พี่น้องไปเล่นการพนันสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเด้อ ก็จังใดก็ใช้สติในการซื้อนิดนึงครับผม เดือนนี้ก็เป็นเดือนเก้าครับขอให้แฟนๆ ให้ก้าวหน้าครับผมก้าวไกลครับผมก้าวไปแต่พบแต่พ้อสิ่งดีๆเด้อครับเด้อ วันนี้วันดีขอให้รวยรับทรัพย์ครับนั่งนับรับเงินล้านกันทั่วทั่วหน้าสาธุเด้อครับเด้อ ก็จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนำเด้อครับเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ใหญ่ครับ ก็ช่วงนี้ก็โควิดก็แห้งคือเก่าก็ดูแลเจ้าของดีๆนำเด้อครับเด้อแฟนๆครับผม คลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม